ครับพี่น้องฮอดแล้วครับหนองสอนกุ้ง โอ้ น้ำหลายแต่ตัวนี้ หว่านแหคือสิม่วนเนาะ สละไม้แล้วหรอบ่ โอ้ย นี่นี่นี่ผ้าแยงเฮา สุเลแล้วสิสอน <laughs> สุเลจะต้องโกงไว้ลงน้ำ คอยสิสอนว่าไรแล้วมีผู้ใดถือกล้อง ว่าจะลงสอนน้ำมันก็สิ
เอาอีกแล้ว
ลงบ่ได้อีแล้ว
โอ้ยปวดขี้นะ
บ่ได้อัน
เขาเยี่ยมเลยไม่ได้ยังนอนเลย
<laughs> มาสอนกุ้งนำกันพี่น้องเอ้ย ใส่ละเชฟไหมเอ้ยเชฟไหม มาเด้อมาเด้อ อู้ปลาบอดนี่สุเลยนะ มีหอดปลาพี่น้องครับ ว่าปลาตัวใหญ่มีอยู่
น้ำน้ำ
น้ำมันอยู่ตลอดเนาะ ขนาดยามเลี้ยงนี่นี่ พอได้สอนกุ้งสอนซิวอยู่เด้อนี่ มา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  มาสอนกุ้งสู่พี่น้องเบิ่งนี่สิเก็บซอยนี่ <laughs> ปลาแยง มาใส่จักบาทมันดูเทื่อมันหมาน โอ้ยแหใส่ไปเด้เนาะน่ะบ่อนดีๆนะแม่สุเรศนั่น โอ้ยสะพอนว่าเอาแหมานำเลยเด้อมันว่า พอดีสิได้เอาแหมาตึกละไม่นี่ เด้พวกแต้มมามานั่น โอ้ยถ่าที่โดนมามาแต้มมาพอดีละโอ้ยได้คนนั่น เอาละครับพี่น้องครับบาทในลงแล้วครับสุเรศครับ สละแต้ม นี่ เอาเบิ้ง โอ้ยปลาซิวบักลายเลย เลิกอยู่บ่ โอ้ยว่าสิเอาแหมาหว่านปลาดุกมันบ่อนดีขนาดเลย
ซาโทรมาอยู่ไสเอาให้
มันซ่าว่าสิเอาแหออกมานี่แหละ ไม่มันซ่าเอาแหออกมาเลย
ลงอีก
มาปลาร้ามาเอาแหมาสนอก
เอาอันนี้มันหน่อย เหงื่อมันออกอยู่ ตอนนี้
โอ้เลิกเติบอยู่ตัวเต็มนี่ มาเอาคูมา ไปเก็บกุ้งเก็บซิวก่อนบัดนี้ โอ้ เลิกเติบอยู่ตัวนี้ ขึ้นป้องไหนล่ะเท้า สอนกุ้งพี่น้องสอนกุ้ง สอนกุ้งสอนซิวครับพี่น้องครับ โอ้หมอไหนเนี่ยบางแต่ปิงว่าย่านปิงบ่ ไปได้แต้ม คืออยู่บ่ เอ้ย มีมึง ใช่ล่ะ
ว้าย
เอา
ตัวใหญ่
โอ้ปิงตัวนั้นปิงตัวนั้น
อ่าปีกันนี่เนื้อทางนี้ไกลๆนะคุณแจ้ง
เอาจะเอาไปลงน้ำสิล่ะ โยนขึ้นโคก เอามันไตไปตัวเดียวโลดเอาโอ้กุ้งกุ้ง
อ่าเว้ย เป็นปีเลย
ปาดหลายอยู่ตัวนี้ ปิงก็มีพี่น้องเอ้ย มาบัดเก็บปลาซิวหน่อยก่อนเออทอนเข้ามาก่อน
กลุ่มก็มีนะ เก็บ
กินกุ้งกินซิวพี่น้องมานี่ โอ้ผักแวนคือหลายแต่
พูดมาเก็บเอา
เอา
สั่น
โอ้ยสั่นขี้เหนียวมันออกก็ไปเก็บนี่
มาสิเก็บซอยดิ เอาจะสั่นใส่มือคนทีละ ปลาซิวปลาซิวพี่น้องเอ้ย เอาไปอูมาแรงครับใส่ผักอีตูแซ่บขนาดเลย โอ้ยสวนไปใส่หนองข่อยได้เนาะใหม่ๆแนวนี่ คืองามแท้ เราจะมากินกุ้งกินซิวกันวันนี้
เพิ่นได้คือเศร้าแห้ง
เจ้าตัว
เมื่อยที่เพิ่นย่านปิง
โอ้ยสั่นก็คนย่านปิงอยู่นี่
นี่กุ้งกุ้งกุ้ง
ไขมันออกเว้ย
ไก่มันออกโลดมันออกแน่ อู้กุ้งแม่ไข่ นี่ ไปปล่อยหนองกันนะวะ เขาท่าเขาท่า เก็บเก็บเตรียมเก็บ สั้นใบหญ้าออกเบิดล่ะ นี่พี่น้องครับโอ้ย บาทแรกบาทแรกกระมันอยู่
บ่ได้เก็บ
น้ำฝนตกมา เพิ่นก็เลยมีน้ำเพิ่มเติมขึ้นมา นั่นดองแดงดองแดงบ่
กุ้งเต้น
เอาไปล่ายาวเนาะวันนี้เนาะ โอเค เอา
มันระเบิด เรื่องอะไร แย่งเขามันเก็บยาก มันบ่เห็น
มันคือแย่งเขียวบ่
แม่น
นี่ไปไล่นี่ปะเนี่ยพุ่นก็สิไปถ่ายอยู่ต้นพุ่นเด้อ พุ่นไปถ่ายอยู่ต้นดูพุ่น ไปอีกจักบาทพี่น้องครับ บาทแรกครับบาทแรก สิลงน้ำในป่าน้อยมันจังบ่ตาย
มาทางเลือก
สิลงน้ำป่าน้อยจังบ่ตาย ไปยาวไป
ไปยิงมาด้วยเลย
จะไปลัดทางพุ่นก่อนบัดนี่ ขึ้นต้นไม้พุ่นเฮา
ต้นดูต้นดู
<laughs> เทิงย่านปิงเทิงเลียนติ
ได้ย่างย่างให้อยู่ ว้ายตัวนี้
เอ้าว่ามันขึ้นต้นดูมาพี่ติ เออเอามาสนะมา มาพี่มาพี่ซั่นน่ะมาโฮมพี่ก็ได้มา จังบ่แดด
ไปเร็ว
โอ้ยสุเรยานปิงเว้ย <laughs> ทั้งสอนทั้งยานปิง
ยกสูงค่ะ
โอ้ เอามาหยังพักเวียนมาปล่อยลงไปขึ้นให้เขาเด้อ ขึ้นมาเป็นแผนไปเฮา
ผมครับ
สอนกุ้งพี่น้องสอนกุ้ง เอาว่าง เอาพักเวียนลงไปเพิ่นก่อน
มีบ่
เอาลงไปในน้ำพักเวียนเอาไว้มันเกิด พอได้กิน เอาสั้นละบ่ นี่นี่นี่อู้
มีแน่
นี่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  นี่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  กุ้ง
กุ้ง
กุ้ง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 
นี่ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ตัวนี้กุ้ง
อย่ามาคุณอย่ามา
เอา
นี่
ปื๊ดตัว
คือเสาฮะ
อู้นี่แม่ตัวบักใหญ่เลยนี่ ขาวจานพัน
กุ้งมากแล้วมันน้องขี้ข่อย
สวยงามซะเหลือเกิน ขี่กล้วยกับขี่กล้วยจานลอยนั่นแหละเนี่ยจานลอยเราเอากล้วยมาปล่อยนี่ โอ้มันรีจนน้ำใบอันนี้บักหลายนี่
เก็บยากเนาะ
ไปพักเวียนนี่นี่เตียนอยู่นี่อู้นี่กระไดรุ่นนี่ไปปล่อยน้องนี่ แม่ไข่นี่
แล้วบัดถือไปผูกไปทิ้งลง มันบ่ตายไปปัด บ่นำใช่ไหมเว้ย
เนาะ เขาเลือกเอาตัวอันนั้นใส่เนาะ
หรือว่าใช่จ้ะ
นำใส่กระคู่ไว้
เลือกตัวแม่ไข่ไปลงหนองเฮา ได้ก้านเลยเดี๋ยวนี้ ตัวนี้เจ้าน้อยเขาก็สูบ
น้ำอัน
เอาจังซี่ครับ
ดินทรายกุ้งมัน
สั่นบาทนึงย่อไปลงน้องโลดบ่ต้องเก็บ
มันสิมีปิง ย่านปิงไปลงน้ำ
เนาะ
บ่มีดอก
เบิ่งก่อนนะ
มีในมันจับออกตัวหนึง <laughs> ปิงข้าว
เบิ่งก่อนจังเอาลง
มันสิมาน้ำกล้วยจานลอยแล้วปิงน่ะ
อืม
โอ้บาทสอง 4-5 บาทก็สิพอได้ป่นได้ตำย้อนอยู่ตัวนี้ ก็สิไปเลือกเอาดอกกุ้งแม่ไข่ก็สิไปปล่อยอยู่หนองข่อยให้มันออกแม่แพร่ลูก
ตัวใหญ่อยู่
มา นี่ตำใส่ประกอบนี่โอ้ยคัก นี่เดี๋ยวตัวหนึง เอา
มันต้องแบบนี้
กุ้งเลือกกุ้งพี่น้องเอ้ยทั้งกุ้งทั้งซิว
ใส่หนองกุ้งคักไปตั้งแต่เต็ม
โอ้ยบ่ต้องว่าหน่วงยามแรงส่วนบาทเดียว
บ่ ยามก็เว้นมันสอน2 บาทบ่
มันอยู่กลางอยู่ ยามเว้นมันเข้าขอกเด้มันยัน
เอาโอเคเดี๋ยวสิไปใส่น้ำก่อนจักหน่อย ไปเอาไปซิดลงหนองอย่าไปซิดลงนี้ปลาน้อยมันอยู่หลาย
ปลากลางเนาะ
เออซิดเปลี่ยนลงหนองพุ่น บ่ย่านปลาน้อยมันเหีย
ไอ้เจ้าก็ได้ลงเลิกอยู่แล้ว
<laughs> พากลางบ่เต็มบัดนี้
ปลากลางเลย
เอาพากลางอีกจักบาท
เจ้าอย่าไปย่าน
นี่
มีตัวเดียวเนี่ย
ปิงตัวเดียวแล้วเนาะเบิดหนองเนาะ เอ้ยนี่ใส่น้ำไปก่อนพี่น้อง เธออยากไปปล่อยใส่หนองเฮา มีหอดผักเวียน แน่นอนแน่นอน ไปอีกแล้วบาทที่ 3 ครับ ขึ้นพุ้นแล้ว เดี๋ยวเอาคู่ไปดอก ไป ขึ้นแล้วทางบน ไปทางไหน ไปทางพี้
กลับมา อุ้ย ปลาตัวนี้
เออ กลับมาพี้ก็ได้สนะ กลับมา กลับมา
บ่อนนี่
เดี๋ยวมันซ่าเอาแหมาจักหน่อย เดี๋ยวมันดึกมัน มีการตึกแหต่อพร้อมได้พี่น้องเอ๋ย นี่ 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 นี่
บ่อนใหญ่ครับ
นี่ นี่ แม่นเบิดแล้วนะ ปลาดุกนี่ นี่ บ่อนแนวนี่ เอาแหมาลงเพิ่นน่ะพอดี จักหน่อยก็มาสูบน้ำออกได้บัดนี้ ปลาซิวลอยแล้วลงอยู่คือบ่เข้า
มันตื่น มันคือยามคืน
บ่
มันค่ำ
โอ้ กลางคืนนี่สอนได้ดีบ่แต้ม
สุดยอด เฮ้ย พี่ ขึ้นมีรถ
ขึ้นป้องเก่าบ่
ครับผม ว่ายน้องผู้อื่นบาทเดียว
เอาบาทนี่มันหมานเด้อบาทนี่
ป้องมึงดู ป้องไหมดู
เออ ขึ้นยาป้องนี่ อย่าฟ้าวยกเลยติ เออ เอาบาทนี่ จวด คือบ่ดอกนี่ อันนั้นละ นั่นละ เอาไปฟังนั่นละ
ปลายังเลย
ปลาเห็น
เออ พอ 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 วาง วาง เออ อุ้ย ปลาหยังคือตัวงามแท้
ปลาไหน ปลาตะเพียน
อุ้ย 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 อุ้ย
จับมาไหม
อุ้ย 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 บ่ ปลาขาว โอ้ย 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 อย่าไปเตะมันดิ ปลาขาว บ่แม่นตะเพียน กับตะเพียนมันสิกลมๆ ตัว โอ้ กับตะเพียนมันสิเป็นเหลี่ยม
หัวคือมุมดี
นี่ปลาขาวนี่
ลงเนาะ
เดี๋ยวไปลงหนองเฮาหมดแล้ว โอ้ สุเร แตรดแตรดอยู่นี่ ปลาขาวไปปล่อยพี่น้องครับ
ปลาซิวหมู่นี้คันบ่ตายเอาลง ของแม่ไผลูก
มันสิได้กินซั่น เอาไปปล่อยบ่
บ่แล้วจัก 10 20 ตัว
บ่ เอานี่ปลาขาวก็สิไปปล่อยกันได้นี่ ตัวใดมันเป็นตาย่างเฮาก็ปล่อย
มันบ่ยืนนะ ปลาซิวมันตายไว
แม่นบ่
ปล่อยเฮาก็ปล่อยเพื่อกินเทื่อหน้า
อุ้ยอุ้ย นี่ปลาขาวตัวนี้สิไปปล่อยหนอง
มันสิย่างบ่เด้
ฝนมาก็สิบืนหนีคือเก่าเลยเนาะ
บ่ ว่า
อุ้ย
ตายก่อนดิ
ปล่อยไปเลยนะ
โอ้ย ปล่อยเบิดจังได๋ มันสิได้กินแลงซั่น
มันกินละ
กุ้งเด้
แลงซั่น แลงยังมาสอนไหม
บ่
มันเอาไปปล่อยเนี่ยนะ 10 20 ตัวให้มัน
บ่ บ่ มื้อแลงยังมาสอน
ปล่อยลงไปเลย
เสื้อขวดใหญ่ไหม
มันตาย หอยสุเรมันฟูเด้ สู้มันตายก็มี เฮาปล่อยเฉพาะตัวมันแข็งแรง
ตายเลยดิ
ตายไปจะได้ปลาซิวนั่น เห็นบ่น่ะ ขาวเลย
ตัวใดมันยังดิ้นได้อยู่เอาลง
ปล่อยจูบมันเถอะ
บัวก็สิไปลกมา บัวแดง
บัวแดงมันหกหนองซื่อๆ ได้บัวแดง เดี๋ยวก็สิไปเลือกลงเอาดอก บ่ยากดอก เดี๋ยวก็สิไปจัดการเอง แต่ตอนนี้ก็สิ เอาเมื่อให้อู้เนี่ยบักหอยมาหยังบักหอยเนี่ยมานะเว้ย
ไปลงหนอง
โอ้หลายโพดอยู่หั่น
เอาสนอง
บักหอยจูบนี่
ปล่อยไปปีหนึ่งบ่กินมันนี่ห้วย
เต็มหนอง
ข้าวเดียวนี่ บานสนุกมากิน
หาขอนโกนลง
หาโกนมาใหม่มาลง
เอา 3 บาท 4 บาท ได้หลายเติบพี่น้อง
ปลาดุกอยู่ได้บาด
อ่ะเอาอีกจัก 2-3 บาทเนาะพี่น้องเนาะ มาสวนครับพี่น้องวันนี้ สวนตากแดดครับพี่น้อง พวกเราเอากุ้งไปตำใส่บะกอก ปนกุ้ง นะครับสวนกุ้ง สุเลกับสระเตียมลง หนองครับทั้งยานปิงทั้งสวน ไปหลายเติบพี่น้องครับ พอได้ตำแต่ว่าปลาก็สิไปปล่อยใส่หนองจัดร้อยน้ำ นะครับ เอา เหือแตกแล้วแดดครับพี่น้อง
จังได๋มาเด้
เอา
จัดอีกว่ะ
จัดไป เอาอีกจักรอบสองรอบก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ตอนนี้จานร้อยสิเอาปลาไปปล่อยหนองก่อนยานมันตายก่อน นะครับ ให้เพิ่นสวนทาทางนี้เอาโอเคพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่สากอนสอนกุ้ง โยน้ำหนอง สอนปลาซิวพี่น้องครับเอา ได้แล้วได้แล้วมื้อนี้